นี่ครับสายน้ำมาต่อขึ้นไปนี่ครับ เอาเข้านี่ครับ นี่ก็ล็อกไว้เลย ก็ ใช้ ปืน ตัวนี้ ก็สายเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็ใช้ปืนแบบนี้ นี่นะครับ แต่ ตัวที่เขาแถมมามันก็จะเป็นปืนอย่างนี้ ปืนยาวๆอย่างนี้ ซึ่งมันก็ใช้ได้ครับ แต่ใช้ลำบาก แต่แบบนี้มันก็ใช้ล้างแอร์ไม่ได้ครับ ก็จะเปลี่ยน มาเป็นปืนแบบนี้ครับ ปืนนี้ก็ ล้างแอร์ได้ หัวนี้ก็เป็นสวมเร็วครับ ก็ถอดนี้ออก เปลี่ยนหัวได้ เปลี่ยนแบบเป็นล้างแอร์ได้ครับ คลิปนี้ก็ต่อจากถังที่ต่อถังออกมา เป็น ตัวนี้ครับ ก็ใช้ฉีดตัวนี้